สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วย ดอกไม้สดสวยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับคุณครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งกันก่อนเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ คุณครูปาริชาติ ลิ้มรุ่งเรืองสกุล คุณครูกุ๊กไก่ค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งค่ะ คุณครู sirirak ทองเต่าหมก คุณครู Joy ค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับสองค่ะ และคุณครูธัญญา พัฒนะต่อตระกูล คุณครูยาค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับสามค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มเรียนรู้เรื่องชื่อดอกไม้กันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ เรามาดูชื่อดอกไม้กันดีกว่าค่ะเด็กๆ แต่เป็นเพียงชื่อดอกไม้ที่คุณครูยกตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ได้แก่ ดอกกุหลาบ ดอกมะลิ ดอกทานตะวัน ดอกบัว ดอกกล้วยไม้ ดอกอัญชัน ดอกชบา ดอกลีลาวดี ดอกเข็ม และดอกดาวเรือง เป็นต้นค่ะเด็กๆ ที่คุณครูพูดถึงนี้นะคะ เด็กๆเคยเห็นดอกไม้อะไรบ้างเอ่ย ต่อมาเรื่องที่สองค่ะเด็กๆ เรื่องลักษณะของดอกไม้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าลักษณะของดอกไม้จะเป็นยังไงเอ่ย ลักษณะของดอกไม้นะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ มีหลากหลายสีมากๆเลยค่ะ ดูที่ดอกกุหลาบนะคะ ก็จะมีดอกสีแดง ถ้าดอกมะลิก็จะเป็นสีขาว ถ้าดอกทานตะวันก็จะเป็นสีเหลือง ดอกกล้วยไม้ก็เป็นสีม่วง ดอกอัญชันก็จะมีสีฟ้า หรืออาจจะมีสีน้ำเงินค่ะ และดอกบัวก็มีสีชมพูเช่นกันค่ะเด็กๆ ดอกไม้นะคะก็มีหลากหลายสีเยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆ ลักษณะของดอกไม้นะคะเด็กๆ มีทั้งมีกลิ่นหอมและมีกลิ่นเหม็นค่ะเด็กๆ ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะ ก็จะได้แก่ ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ ดอกทานตะวัน และดอกกล้วยไม้ เป็นต้นค่ะเด็กๆ ส่วนดอกที่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ได้แก่ ดอกดาวเรือง และดอกผกากรอง เป็นต้นค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้เรื่องที่สามกันดีกว่าค่ะเด็กๆ เรื่องการขยายพันธุ์ดอกไม้ค่ะ การขยายพันธุ์ดอกไม้ทำได้หลายวิธีนะคะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะยกตัวอย่าง การขยายพันธุ์ดอกไม้คือ การปลูกด้วยเมล็ดค่ะเด็กๆ อันดับแรกเราก็เอาเมล็ดที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในกระถางที่มีดินที่เราเตรียมไว้นะคะเด็กๆ เราก็รอดูการเจริญเติบโตของดอกไม้ของเรานะคะ มันจะค่อยๆเจริญเติบโตทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด จนออกดอก ออกใบ กลายเป็นลำต้นที่สวยงามนั่นเองค่ะเด็กๆ วิธีที่สองนะคะเด็กๆ คือการปลูกด้วยกิ่งชำนั่นเองค่ะเด็กๆ เราก็นำกิ่งมาตัดนะคะ แล้วก็นำกิ่งเนี่ยไปแช่น้ำในระยะเวลาที่สมควร พอได้แล้วนะคะ ก็นำดินใส่ลงกระถาง แล้วนำกิ่งลงไปปลูกได้เลยค่ะ เด็กๆลองชวนคุณพ่อคุณแม่ทำดูก็ได้นะคะ ต่อมาเรื่องที่สี่ค่ะเด็กๆ เรื่องการดูแลรักษาดอกไม้ของเรานั่นเองค่ะ การดูแลรักษาดอกไม้ทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะเด็กๆ วิธีแรกนะคะคือหมั่นรดน้ำ ใส่ปุ๋ย พรวนดิน เพื่อที่ต้นไม้ของเราเนี่ยจะได้เจริญเติบโตนะคะ และนำต้นไม้ของเราหรือดอกไม้ของเราเนี่ยให้ได้รับแสงแดดที่เพียงพอด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยคือเด็กๆต้องไม่เด็ดดอกไม้นะคะ ต่อมาเรื่องประโยชน์ของดอกไม้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ประโยชน์ของดอกไม้มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่าดอกไม้ของเราเนี่ยสวยงามใช่ไหมคะ ประโยชน์ของดอกไม้ก็คือสามารถใช้ประดับตกแต่งจัดแจกันได้ค่ะ แล้วก็ให้ความสวยงามแก่ธรรมชาติของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ และยังสามารถนำไปไหว้พระได้ด้วยนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าประโยชน์เนี่ยเยอะแยะมากๆเลย เรื่องสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ เรื่องโทษของดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าดอกไม้จะมีโทษอะไรบ้างเอ่ย นอกจากดอกไม้จะมีประโยชน์แล้วนะคะเด็กๆ ดอกไม้ยังมีโทษด้วยค่ะ ดอกไม้บางชนิดนะคะ เวลาที่เด็กๆจับเนี่ยมันจะมีหนามแหลมๆอยู่ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ เพราะอาจจะทิ่มมือเด็กๆเป็นแผลได้ค่ะ และดอกไม้บางชนิดนะคะ สามารถรับประทานได้ และดอกไม้บางชนิดก็รับประทานไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมียางอยู่ ถ้ารับประทานไปแล้วอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เช่นเคยค่ะเด็กๆ ก่อนจบการเรียนรู้นะคะ เรามาทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆปลูกดอกไม้ชนิดใดก็ได้นะคะ ลงในกระถางที่คุณครูแจกให้ พร้อมบอกชื่อต้นของดอกไม้ที่เด็กๆปลูกนะคะ และวิธีการปลูกที่เด็กๆเข้าใจค่ะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองเสร็จแล้วนะคะ รบกวนผู้ปกครองช่วยอัดคลิปวิดีโอ และส่งรูปภาพมาให้คุณครูทางไลน์ได้ชื่นชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอบคุณค่ะ